สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ ตัวนี้สิมาอัปเดตฉีดอาหารเสริมทางใบครับ อัปเดตเครื่องนำครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็งดน้ำนะครับพี่น้อง สิเอาดอกนี่ละ บอกง่ายๆ งดน้ำมา เมื่อคืนมาฝนตกอีกรอบหนึ่งครับ พอดีกับซ้ำโซ่ยนะครับ เฮาก็หยุดน้ำต่อ การที่ให้น้ำช่วงนี้สำหรับทุเรียนบ่ได้โสบสารเลยครับพี่น้อง การให้น้ำนี่บ่ได้ให้หลายเลยครับพี่น้อง ให้เบิ่งดอกเฮาไปนำครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิให้เต็มที่ ให้อยู่นี่ให้ 10 นาที 4-5 มื้อให้ 10 นาที 15 นาที เฮาต้องเบิ่งมันนำครับ ถ้ามันบ่ได้ออกพอใจ เฮาก็บ่ได้ให้เพิ่มหลายครับ ทยอยไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ประมาณมันก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วครับพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่า ก็เริ่มสิเหยียดตีนหนูก็มีครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันไว้วางใจว่า ถ้าให้น้ำไปแล้ว ให้หลาย มันสิเป็นใบบ่ มันบางกิ่งมันยังบ่ได้ออก เฮาก็บ่ทันให้เต็มที่นะครับพี่น้อง โซ่ยๆ ไป 10 นาที 15 นาที 4-5 มื้อ ให้เทื่อหนึ่งครับ ให้มันได้เต็มที่ก่อน เฮาจั่งสิให้น้ำเต็มที่ครับ บางกิ่งก็บ่ได้ออกเลยครับพี่น้อง บางกิ่ง กิ่งใหญ่มันออกไปแล้วก็เริ่มขาวแล้วครับ ก็ฉีดใต้ท้องกิ่งคือเก่าครับ ฮอร์โมนนี่แหละ อาหารเสริมนี่แหละครับพี่น้อง เปิดตาดอกนี่แหละ พี่น้องก็ถามว่า ถ้าบ่เปิดตาดอกมันออกบ่ครับพี่น้อง ถามว่ามันก็ออกครับ แต่ว่าเฮาฉีดบำรุง มันก็เป็นตัวบำรุงนะครับพี่น้อง พวกเปิดตาดอก มันเป็นบำรุง บ่ให้ดอกมันออกมา บ่ให้มันแห้งนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่บำรุง เฮาบ่ฉีด ออกธรรมดา มันก็สิ บางเทื่อมันก็สิยุบแห้งไปนะครับพี่น้อง เฮาต้องฉีดบำรุงใต้ท้องกิ่ง เพื่อให้ดอกออกมาให้มันได้สมบูรณ์ล่ะ บอกง่ายๆ ครับ มันสิปล่อยมันออกธรรมชาติ มันก็ออกอยู่ครับ แต่มันอาจสิออกบ่พร้อมกันแน่ ตัวนี้ก็หยุดน้ำ ตัวนี้ก็ธรรมชาตินะครับพี่น้อง ก็หยุดน้ำ บ่ได้โสบสารเด้อครับพี่น้อง อยู่นี่บ่ได้โสบสาร ก็หยุดน้ำ หยุด 10 มื้อมา 7 มื้อ 5 มื้อครับ โซ่ยน้ำให้ 5 นาที 10 นาที แล้วแต่ความชุ่มแต่ละสวนแต่ละแปลงครับ มื้อนี้ก็สิมาฉีดพ่นกอแก้วครับพี่น้อง สิมาอัปเดตพี่น้องเครื่องให้พี่น้องนำ ว่าฉีดพ่นเครื่อง ถ้าลักษณะเครื่องอยู่นี่นะครับ มันสิเป็นปั๊มออโตเมติกครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้สิฉีดกอแก้วครับ ฉีดทุกๆ 7 วันหรือบ่ก็ 10 มื้อครับ นี่ล่ะ ฉีดฮอร์โมนเสริมครับ ถึงเฮาสิหยุดน้ำ เฮาก็บำรุงต่อเนื่องคือเก่าครับ ฉีดทางใบครับ 10 วันครั้งหรือ 7 วัน บ่มีเวลาก็ 10 มื้อครับ ฉีด 150 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตรครับ ตัวนี้ ชนิดผงก็สองซองครับ ต่อ 200 ลิตร ถ้าฉีดส่วนหลายครับ ฉีดส่วนน้อยก็หารอัตราส่วนไปส่ำกันครับ เดี๋ยวสิพี่น้องไปเบิ่งเครื่องนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งคักๆ พี่น้องสิตอบคอมเมนต์พี่น้องว่า นี่ครับ เครื่องตัวนี้เป็น เอิ้นว่าแมกนัมครับ เป็นเจ็ดแรงครับ ปั๊มมันสิเป็นออโตเมติกครับพี่น้อง นี่ละ สิตอบคอมเมนต์พี่น้องว่า สมมุติว่าปิดวาล์วมันสิบ่ดันสายขาดบ่ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้บ่ดันสายขาดครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาแบบบ่มีไหลกลับนั่นไหลครับ มันสิมีสายไหลเข้ากับสายไหลออกครับ นี่สายเข้า ตัวนี้สายไหลกลับครับ นี่ตัวนี้สายเข้าครับ สายดูดมาเครื่อง ตัวนี้ฉีดพ่น ตัวนี้ไหลกลับ เวลาเราปิดวาล์วทางพุ้นครับ ปั๊มมันต้องเป็นปั๊มแบบออโตเมติก แล้วมันสิมีวาล์วแรงดันอยู่หั่นครับพี่น้อง ถ้าบ่แม่นรุ่นนี้ ปิดวาล์วบ่ได้ มันก็สายมันสิแตกครับพี่น้อง ตัวนี้เฮาสตาร์ทแล้วเฮาปิดวาล์วมันก็ไหลกลับตลอดเลยครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิติดเครื่องให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละ เครื่อง นี่ตัวนี้เอาไว้ในห้องครับ เก็บไว้ในห้อง เก็บไว้ในห้อง ล็อกไว้อย่างดี ล็อกขันน็อตไว้ เวลาฝนตกฟ้าฮ้อง ลมมันก็บ่ถืก ฝนก็บ่ถืก มันก็ เฮาก็สิรักษาเครื่องได้สะดวกสบายนะครับ เฮ็ดส่ำนี้นะครับ ห้องน้อยๆ ไว้ในก็ว่าเฮ็ดเป็นห้องเก็บของนำนะครับพี่น้อง มีถังเอาไว้ข้างนอกครับพี่น้อง นี่ถังเอาไว้ข้างนอกครับ กะเจาะสายออกมา มาวางไว้ครับ ในลักษณะพื้นที่ 4 ไร่นี่ สามารถตั้งไว้จุดใดจุดหนึ่งกลางๆ ครับพี่น้อง ฉีดได้ ฉีดได้ครับ ลากสาย มันได้ 100 เมตรได้พี่น้อง มันได้ 100 เมตร มันได้ 100 เมตร เดี๋ยวสิสตาร์ทแล้วก็พ่นให้พี่น้องเบิ่งว่าปิดวาล์วมันสิดันกลับเป็นจั่งใด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาปิดวาล์วเด้อครับพี่น้องนี่เด้อ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว ปิดวาล์วแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ปิดวาล์วครับ มันสิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าน้ำมันสิไหลกลับตัวพี้ครับนี่ เห็นบ่ นี่ตัวนี้ตัวไหลกลับครับพี่น้องนี่ ต้องมีสายไหลกลับพร้อม นี่ ถ้าเปิดวาล์วมันก็สิออกสิ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้สามารถเฮ็ดคนเดียวได้ครับพี่น้อง ตัวนี้ไหลเข้าครับ นี่ต้องมีสามสายครับ สายนี้ไหลกลับ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนนะครับ จับได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับใช้ผู้เดียวง่ายครับพี่น้อง นี่ไหลกลับ นี่ ไหลกลับแบบนี้ครับ ครับ เฮาปิดตัวนี้ไว้ มันก็สิไหลกลับ เฮาสิลากสายไปไสก็ได้ครับ สำหรับฉีดพ่นคนเดียวนะ มันง่ายครับ ถ้าแบบหนึ่งบ่ไหลกลับนี่ มีสิทธิ์สายแตกได้ครับ เพราะว่าปั๊มมันแฮงเด้ ตัวนี้เฮาเปิดให้มันก็มาพี้ นี่ครับ เป็นออโตเมติกเขาเอิ้น นี่ครับ พ่นยังไงก็ได้นะครับพี่น้อง ปิดลากสายนี่ครับ นี่แหละ เวลาเฮาสิผสมยาพี่น้อง ตัวนี้มันอันนั้นเด้อครับพี่น้อง เวลาเฮาสิผสมยา เฮาสิตีให้มันละเอียด สมมุติว่ามียาผงยาน้ำ สมมุติว่ามียาผงยาน้ำ เฮาสิตีให้มันละเอียดเนาะครับพี่น้อง นี่ แบบนี้เด้อ คือว่าเฮาสิสมยา มันสิมีพวกสารจับใบ ตัวหยังเนี่ย เฮาก็เปิดตัวนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดทางลงครับ ไว้จัก 5 นาที มันก็สิสมไปเองครับพี่น้อง ละลายไปเองนะนี่ สะดวกสบายครับพี่น้อง พ่นผู้เดียวก็ได้ เนี่ย ฉีดพ่นผู้เดียวก็ได้ครับพี่น้อง เนี่ย นี่ตัวนี้เฮาตียา เฮาตีฮอร์โมนอยู่ครับพี่น้อง นี่ เฮาตีฮอร์โมนให้มันเข้ากัน ถ้าเป็นยา เป็นปุ๋ยน้ำ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง ถิ่มไว้จัก 5 นาที นี่ มันก็ไหลกลับ ไหลออกครับ มันเป็นออโตเมติกครับ สายนี่เฮาลากไป 100 เมตรก็ได้ครับ นี่ นี่ละ สะดวกสบาย มาตอบคอมเมนต์พี่น้องสำหรับเพิ่นถามว่าเฮ็ดทุเรียนคนเดียวนะครับ มันก็เลยสะดวกสบายนะครับพี่น้อง เวลาพ่นมันก็ง่ายครับ ลากสายโลด ลากสายไปไสก็ได้ ปิดวาล์ว นี่วาล์วปิดเปิดเลยครับพี่น้อง นี่วาล์วปิดเปิดนี่ ตัวนี้มันเขามีขายดอก นี่ เขาปิดไว้ มันก็ไหลคือเก่าครับ นี่ปิดไว้มันก็ไหลคือเก่า นี่ ปิดไว้มันก็ไหลกลับ นี่ ถ้าเปิดมันก็ปั่นครับ นี่ เป็นตัวดีเป็นหัวเทอร์โบครับพี่น้อง มีขายทั่วไปสาย นี่ล่ะ เครื่องเขาก็ทำงานปกติครับพี่น้อง นี่ นี่ เครื่องทำงานปกติครับ เพราะพี่น้องถามว่าเครื่องสิพังบ่ บ่พังนะครับ มันเป็นออโตเมติกไหลกลับนำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิฉีดกอแก้วนี่นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจกอแก้วก็สั่งซื้อได้เลยครับพี่น้อง ฉีดต่อเนื่อง ฉีดตลอด ทุกๆ 7 วันถึง 10 วันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ฉีดบำรุงใต้ท้องกิ่ง ฉีดใส่ใบใส่หยังนะครับ ฮอร์โมนครับ อาหารเสริมครับ ฉีดทุก 10 วัน 7 วัน เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ เดือนกว่าแล้วครับ ตั้งแต่สะสมอาหารมา ใส่ปุ๋ยทางดินมา ช่วงนี้บ่ได้ให้ปุ๋ยทางดินเลยครับ ฉีดทางใบซอยมันครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เฮาให้น้ำบ่หลายๆ ก็เลยบ่ได้ใส่ พุ้นละมันออกดอกเหยียดตีนหนูแล้วถึงจั่งสิใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง นี่ละ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องตอบคอมเมนต์การพ่นนั่นละ คือเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ลากสายไป มื้อนี้คันสิพ่นนำ จับกล้องนำมันก็บ่ได้ครับพี่น้อง นี่ละ คือนั่นก็สตาร์ทเครื่องไว้นะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เอาเข้าในถังแล้วก็ปั่นฉีด สมประเภทเป็นยาผงยาหยังยากันเชื้อรา เฮาเอาสั่นแล้วก็เอาสายมันเข้าถังเข้าไป บาดมันก็สิผสมดีนะครับ เป็นปั่นให้ดีครับ เป็นยาผงมันก็สิละลายนะครับ นี่ครับ เขาสตาร์ทไว้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับพี่น้อง พี่น้องมีคลิปหนึ่งอยู่ดอก ผมลงเบอร์โทรอันเครื่องนี่ครับพี่น้อง จั่งค้นเข้าไปหาเบิ่งเอา เพิ่นเคยส่งอยู่ โทรไปถามเพิ่น ส่งไกลส่งไกลก็ตามราคาระยะทางนะครับพี่น้อง ปั๊มชุดนี้ล่ะ ปั๊มชุดนี้ผมซื้ออยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทครับ เบิดเลยครับ เครื่องปั๊ม เครื่องสาย ครบชุดอะ ว่าง่ายๆ มาฉีดพ่นได้เลยครับ สายก็ 100 เมตรครับ สายนี่สามารถ เครื่องนี่สามารถได้ถึง 150 เมตรครับ แต่อยู่นี่นี่ 100 เมตรก็เหลือเฟือแล้วครับพี่น้อง ถ้าพื้นที่ ในพื้นที่ 4 ไร่นี่สามารถ 100 เมตรนี่สบายเลยครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่ 4 เมตรมณฑลนี่ ตั้งเครื่องระหว่างใดระหว่างกลางครับ มันก็สิฉีดง่ายเลยครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ก็สิมาฉีดทางใบเสริมอัปเดตเครื่องให้พี่น้องเบิ่งนำนะ ว่าพี่น้องสนใจว่า เพิ่นว่าทุเรียนคนแก่เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวก็สีได้ง่ายๆ นี่แหละครับ แบบนี้ตั้งเครื่องไว้ก็เฮ็ดเป็นห้องก็ได้ครับ เก็บไว้หม่องใดหม่องหนึ่งครับ เฮาบ่ต้องไปยกดู บ่ต้องไปยกย้าย บ่ต้องไปใส่ซาเล้ง ถ้าพื้นที่เฮา 3-4 ไร่นี่ เอาตั้งกลางหรอกครับ ลากสายเอาสิง่ายกว่า เครื่องเฮากะบ่ถืกฝนบ่ถืกฟ้านำครับ นี่ฝนตกยามก็เฮ็ดห้องล็อกไว้ครับพี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นก็มาเบิ่งตัวอย่างอยู่หลายเจ้าอยู่ สำหรับพื้นที่ 4 ไร่นี่สบายเลยครับ 4 ไร่ 3-4 ไร่นี่ตั้งกลางเลยครับ 4-5 ไร่สามารถลากได้ครับ เพราะว่ามันลากสายได้ 100 เมตรพุ้นเด้ครับพี่น้อง ถึงไกลสูงสุดถึง 150 เมตรครับ ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับฉีดพ่นฮอร์โมนนี่แหละครับ กอแก้ว พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามสั่งกอแก้วได้ 081 937 2891 ครับ จังหวัดอุบลเฮา ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นตัวแทนกอแก้วครับ สนใจก็สั่งได้ตามเบอร์โทรนี่นะครับพี่น้องสอบถามได้ครับ บ่ซื้อสอบถามก่อนก็ได้ครับ นะ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ